สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจนะคะของเพจ Ford Promotion ดีแต่งเต็มคันทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับลิฟอีกแล้วนะคะลิฟเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำโชว์รูม Ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้เราจะพามารีวิวคันนี้ค่ะ Ranger นะคะ Cab รุ่น XL Plus Sport นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้นะคะเราติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากบนฝากระโปรงก่อนเลยนะคะ บนฝากระโปรงตรงนี้นะคะ เราติดตัวสกู๊ปนะคะ สกู๊ปตรงนี้ทรงนี้นะคะจะเรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะคะพี่ๆ เป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ เป็นรูปแรดนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของตัวกระจังหน้าแล้วก็ตัวกันชนด้านหน้านะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นพิเศษนะคะ เราเปลี่ยนนะคะเป็นตัว F150 Spider นั่นเองนะคะ ก็จะมีกระจังหน้าใหญ่แบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวอักษร FORD นะคะเป็นแบบ 4D แบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวไฟ 3 ดวงค่ะ ที่เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ส่วนตัวชายกันชนนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ จะเป็นสีดำแล้วก็สีเมทัลลิกนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดไฟ LED ค่ะ เป็นตัว C แบบนี้เลย ติดตัวด้านข้างเลยนะคะ ครอบไฟหน้านะคะ เราก็ใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาค่ะพี่ๆด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ เป็นตัวคิ้วล้อ หลุมลายหลุมแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นออกแนวสปอร์ตนะคะ เพื่อรับกับตัวชุดกันชนด้านหน้านั่นเองนะคะ เป็นตัวชุดเดียวกับตัว F150 Spider นะคะ ถัดมาพระเอกของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวชุดล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กแบรนด์ของ Protech นะคะ แล้วก็จะเป็นยางนะคะ มัดด้วยยาง Monster นะคะ สเปคยางอยู่ที่ 26570 R16 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นยาง all terrain นะคะ เป็น AT3 แบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นตัวราวหลังคานะคะ ราวหลังคาเราก็ติดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ราวหลังคาก็ไม่ได้เจาะแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะแบกรับน้ำหนักนะคะได้ถึง 80 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ กันสาดใส่ให้แล้ว แล้วก็ตัวเบ้ารองมือด้วยนะคะสติกเกอร์สัตว์โคลนค่ะ เป็นตัวแบบนี้เลยนะคะสติกเกอร์สัตว์โคลนเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะที่พี่ๆเห็นนะคะ จะเป็นตัวชุด roll bar นะคะของตัว Outlander นะคะ ก็จะมีตัวแบรนด์ของเขาตรงนี้นะคะ เป็นลายภูเขาแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะเราก็ใส่ตัวชุดครอบไฟท้ายให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวกันชนนะคะ ก็เป็นตัวกันชนนะคะ มาจากโรงงานเลยทีเดียวนะคะ ติดสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger แล้วก็ตัวสปอร์ตตรงนี้นั่นเองนะคะ เบ้านะคะ เบ้าฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ปั๊มตัวอักษร Ranger นะคะ มีตัวสะท้อนแสงให้ด้วยสีแดง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าค่ะพี่ๆ ว่าตัวนี้จะพิเศษยังไงนะคะ อยากจะบอกว่ารถฟอร์ดนะคะกระบะแคปนะคะ จะเป็นตัวรุ่นแรกนะคะ ในประเทศไทยนะที่ทำเป็นตัวแคปเปิดได้นะคะพี่ๆซึ่งแคปของเรานะคะ จะมีความพิเศษแล้วก็แน่นหนามากๆเลยนะคะ นอกจากจะมีตัวประตูตรงนี้เพิ่มมาแล้วนะคะ ยังมีชัวช่องใส่สัมภาระตรงนี้ด้วยนะคะแล้วนะคะ ในกรณีที่เรามีผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างหลังเนาะแล้วก็มีเบาะแคปมาให้นะคะ นี่ด้านล่างนะคะจะเป็นตัวช่องเก็บเครื่องมือนะคะ หรือเก็บของต่างๆ นั่นเองนะคะ บุภายในนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นตัวเบาะหนังนะคะ ซึ่งตัวเบาะหนังตัวนี้ก็เย็บตะเข็บสีแดงนะคะ ตัวออปชันนะคะเกี่ยวกับรถกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามนะคะ จะเป็นตัวระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงพวงมาลัยด้วยนะคะ พวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ ฝั่งซ้ายนะคะที่เป็นเห็นปุ่มเยอะๆนะคะ พี่ๆก็จะเป็นตัวปุ่มแผงควบคุมนะคะ เกี่ยวกับตัวหน้าจอทั้งหมดนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ 8 นิ้วนะคะ เป็นระบบ Sync 3 นะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ ระบบแอร์แผงตรงกลางนะคะ สวยงามแบบนี้เลย นี่นะคะพี่กันคันเกียร์ค่ะ คันเกียร์ก็จะมีทั้งหมด 6 เกียร์นะคะ แล้วก็เป็น R เกียร์ตัวที่ 7 นะคะ อยู่ข้างเกียร์ 1 นั่นเองนะคะ ด้านในนะคะก็จะสวยสวยงามก็กว้างขวางแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็นี่จะให้ดูกันเลยนะ สวยงามนะคะพี่ๆแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 692,000 เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นตัวยกสูงด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรโมชั่นต่างๆนะคะ หรือว่าตัวชุดอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ สามารถที่จะสอบถามนะคะ คลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะ แล้วก็เบอร์มือถือเลยนะคะ 0934561992 และ 0909822875 เดี๋ยวลิจะลงเบอร์โทรไว้ให้ด้านบนนะคะพี่ๆวันนี้ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ เข้ามานะคะ แล้วเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ลิฟด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่พี่ๆติดตามรับชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกัน EP หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ